สำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับผู้ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เครื่องยนต์ดีเซลอยู่คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ ดี AMG ตัวรถคันนี้นะครับเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้ต้องบอกประหยัดมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลลิตรกันเลยทีเดียว แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคันนี้คือตัวท็อป AMG Option มาครบเลย part ชุดแต่งรอบคันนะครับเป็น part ชุดแต่ง AMG Dynamic เลยนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ด้วยไฟหน้าแบบ Multi Beam LED ด้วยนะครับล้อด้านข้างตัวนี้เป็นล้อลาย AMG ห้า ก้านคู่ให้ไซส์ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะครับตัวท็อป AMG ก็มาพร้อมด้วยหลังคานะครับเป็น Panoramic Glass Roof นะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยคันนี้นะครับเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ฟังก์ชันประตูเป็นแบบ Keyless Go Package ที่เราสามารถพกกุญแจที่ตัวนะครับล็อกรถเปิดรถไม่ต้องใช้กุญแจด้วย แล้วที่สำคัญในคันนี้นะครับเป็นตัวประกอบนอกนะครับผลิตเยอรมันทั้งคันนะครับแล้วฝาท้ายทุกอย่างเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands free ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ E-Class ก็ ดูครับความกว้างกระเป๋าเดินทาง สาม ใบใส่ได้แบบสบายๆเลยกดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา E-Class เครื่องยนต์ดีเซลอยู่คันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นทาง เบนซ์ เค ของเราสามารถเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า สองร้อย คันเลยมาครับผมพาไปดูภายในห้องโดยสารต่อ ภายในห้องโดยสารของ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม แน่นอนนะครับ เป็นภายในสีดำเบาะหนังตัวนี้เป็นหนังแบบ Nappa ลองดูตัวเบาะนะครับ รถไมล์หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล แต่ว่าสภาพภายในต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับ นี่ลองดูครับ การใช้งานของตัวนี้รถคันนี้นะครับต้องบอกไม่ช้ำเลยดูเบาะครับ สภาพยังใหม่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ม่านด้านข้างนะครับก็มีม่านหลังก็มีนะครับ เครื่องเสียงนะครับก็เป็น Burmester นะครับ Surround Sound System ด้วยหลังคานี่ครับพอเป็นหลังคาแก้วนะครับเวลาเรานั่งเนี่ยก็ได้อารมณ์แบบความโปร่งความโล่งที่มากขึ้นกว่าตัวหลังคาที่เป็นหลังคาทึบนะครับแล้วที่สำคัญตัว E-Class เครื่องยนต์ดีเซลในตัวท็อป AMG คันนี้นะครับตอนออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบเกือบห้าล้านบาทเลยแต่วันนี้เบนซ์เคเราจัดมาในงบประมาณไม่ถึงสองล้านบาทด้วยนะครับไปเดี๋ยวผมพาดูออปชั่นภายในห้องโดยสารด้านหน้ากันต่อครับเข้ามาสู่ภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับจุดเด่นของ E-Class ที่ชอบคือเบาะกระชับมากนะครับนั่งสบายเพราะว่าอะไรตัวหนังที่มีความนุ่มมากนะครับชุดคอนโซลด้านหน้าเป็นขนาดใหญ่พร้อมด้วยหน้าจอเป็น Wide Screen Cockpit นะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลสามารถรองรับระบบแอปพลิเคชันนะครับพวก Apple CarPlay Android Auto ก็ได้นะครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัว display ได้ มีตัวสปอร์ตนะครับ มีคลาสสิกแล้วก็มี progressive นะครับผู้ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวหน้าจอตามความต้องการได้เลย ไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับก็มีโทนสีให้ถึง หกสิบสี่ โทนสีเลย และยังมีโหมด Dynamic Select ด้วยนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับของตัวโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus คุณลูกค้าชอบโหมดแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในขณะที่เราขับขี่เลยนะครับเอาเป็นว่าตัวรถในรุ่นนี้นะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับกับเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งเพียง หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D AMG นะครับตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์คันนี้นะครับขอย้ำนะครับวิ่งน้อยมากเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเอง รถใหม่ป้ายแดงราคาเกือบ ห้า ล้านบาท แต่วันนี้เบนซ์เคเราจัดคันนี้ในงบประมาณเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถในงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาทอยู่คันนี้สันขอแนะนำครับ ตัวรถคันนี้นะครับปี สองพันสิบหก เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเอง กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคเราตั้งเพียงหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับมาที่เบนซ์ เอ็น เค ที่เราจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ